นี่ฮอดรูปพญานาค
แปลว่าปู่เว้าจังซี่นี่แปลว่าปู่มีเลขในใจแล้วเดะนี่
มันเรื่องของกูเถอะอย่ามาย่างนำพอ ในใจกูก็ถึงเวลากูเขียนให้โลดดอกกูบ่คือผู้อื่น
น่ะเห็นบ่
สิบ่คุกเขาใส่หัวเขาบุญ เขาเมาอยู่
รับให้ดูแม่น้อย
แม่น้อยรับโทรศัพท์แหน่
คันนั้น รับรู้มันผู้ใด
ฮัลโหล
อืม มันว่าอยู่มันบ่ทันได้ดี
ผู้เฮ็ดธุระอยู่นี่
ติดเลย
จ้าจ้าจ้า เออเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดธุระอยู่ จ้า
ผู้ใด ฮะ
2
เบอร์ใดเบอร์ใดเบิ่งเบอร์มันดู
8 9 289ลงท้าย
289
89
289มันยินเบอร์เอียนอ้อมพี่บ้าตัวนั้น
นี่ เดี๋ยวบ่รู้
เบอร์ใหม่มัน
มันรู้คือกัน
คือฮู้ใช่ไหมมันเคยโทรมาบอกน้ำพอเทื่อนึงอยู่
โทรศัพท์คุณบ่เทียเนาะ
แต่289มันเบอร์อีอ้อมกะเลิง
เข้าแล้วงวดนี้ เลข
ตัวเก่าบ่
บ่แม่น
เอาบ่โทรศัพท์
บัดยามเอาเลขสังเกตบ่ตะกี้ไก่มันบ่ขันน่ะบัดว่าแต่เอาเลขมันขันจนๆขึ้นรถไก่เที่ยวก่อนคือกันนี่
ก่อนคือกัน
เออ มันแปลกดีคือกันนี่ไก่ปูน
บ่กันจังไดผู้ใดซุ่มอยู่พุ่นเฮ็ดกล้อง
เชื่อเป็นห้องไปเถอะ
คุณได้ขาซุ่มอยู่พุ่นก็นั่งอยู่ตูบพุ่น
จะไปห้องมือเรียกไปแค่ห้อง
เสียงดังฟังชัด
แม่หยังมันคือดื้อแต่บักห่าน้อยๆหั่น
ปานยายใส
อิหยังมื้อนี้ได้กินอันได้อันเปลี่ยนน้ำใหม่บ่หาวดองๆบ่เท่า
ยายใสห้องใจยายพันอยู่คั่ว เสียงดังฟังชัด
เป็นแฟน ที่เหนียวที่รอคอย
ไอ้รัดมันคือแล่นไวแต่รัด หวยมันก็สิออกใกล้กันแท้เลขน่ะ ไล่ไปใช้มันก็บ่ไปอื้อก็ซั่น ว่ามันสิเปลี่ยนแปลงมันก็บ่เปลี่ยนเด้
อืม
อืม
เนาะมันก็ติดแต่บัด
ห้ามเปลี่ยนพ่อปู่ห้าม
โอ้ย
ก็ปู
เปลี่ยนเพิ่นว่า
ปูโยนแห้งแล้วมันก็ติด
ว่างปั๊บปิดปั๊บแล้ววัด มันก็ติดแน่นได้จาน
ห้ามเปลี่ยน
มันออกแล้วปู่หั่นคันเป็นจัง
มันถือแล้ว
อย่าเป้าหักเด้อ
แปะไว้อย่างดี แปะไว้อย่างดีห้ามเปลี่ยน
โอ้คืองาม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 
570
หืม
โนโน
เออไปซื้อเอารถมึง
เดี๋ยวปู่เราสิเว้าสู่ฟังดอกบัด
นี่หยัง
ปู่เราสิเว้าสู่ฟัง
เลขศูนย์มันก็ม่นๆธรรมดาตัวบ่มีบ่ได้เรียนหนังสือภาษาไทยบ่คือปึกขึ้นหนาสูนั่นน่ะ
นั่น
เห็นบ่
มันเลขหยังสัตว์ปู่ร่างวางมึง
เลขหนึ่งไทยบ่ปู่
เอ้าถูเรียนบ่ได้ภาษาไทยน่ะ
เลขหนึ่งไทย
เรียนอยู่แต่ว่าหั้งบ่ปองคือปู่นั่นเด้
เขาเอิ้นว่าเลขอีหยังกันซั่น
เลขหนึ่งไทย
หรือเจ้าขีดเดียว
น่ะ
หมุนลงของลงของ
เลขหนึ่งไทย
ศูนย์อย่างนั้นก็เป็นตัวยังซั่น
เนาะ
มันบ่ได้
บ่มันศูนย์บ่
มันหันทางไหนไปทางไหนนี่ปู่
มองกลางมันน่ะนี่ มองกลางมัน
หันจังไดโอ้ก็ปึกอยู่ดอกลูก
นั่นกูหันให้เบิ่งแล้วหั่น
ลาวเต้าก็ได้ โอ้ทางนี้บ่ เอาทางนี้ก็เป็น70แล้วก็เลี้ยวมาทางนี้
71
หมุนทางไหนปู่
เอ้
เอา
6 560
นี่เอาทางเฮาอ่านบัดนี้
เอ้า
1
ห้า
075ตัวเนาะ
17
571ตัวสุ
นั่น
น่ะ
ก็ตีหยัง
เอ้า
เห็นบ่
ก็เป็นกัน
เชื่อบ่
เอายับมาซะก่อนกันว่า 571นี่ดีก็ได้
เลขศูนย์มาแต่ไส
จักแล้วผู้ขาย
ปู่
คันออก 70ก็ได้เงิน
เห็น
มัน
ตัว
อือ
ว่ามันเป็นเลขหนึ่งไทยกลมๆ
0
571นะคุณ
เห็นบ่
560 065ที่หันเบิ่งไปจังหนึ่ง
มันเป็นเลขไทย
เป็นเลขไทยที่
จากเด็กคอม เกณฑ์หนึ่งในเงินนะ เด็กก็คอม
ถือผ้ากันแปลรถไว้กูบ่เว้าน้ำโซดอกมีแต่ตุ้มอาจารย์เลย
สิตีเอาดิ
นี่แต่สู้อาจารย์เลขไงที่บ่ปู่
อาจารย์ใหญ่แต่พอมันพากันรวยเรียนเลขกันแหละ
เลขหนึ่งไทย
มันเห็นมันจากปากนี่เดี๋ยวนี้ความหมาย
เออก็ย้อนปึกละปูตาเนาะ
เรียนหนังสือไทยบ
ตาจะเห็นแล้วมันก็
่
571เอา
ทั้งไทยทั้งอิหยังปนกันบ่ปู่
อาบัดนี้ อาบัดนี้ปู่สิเฉลยบัดนี้
ก็เบิ่งเอาตัวอาราบิกมีไทยตัวเดียวนึง
โอ้
ให้เท่านี้ละ
ปิ้นถือไล่ไปนี่ปู่
ให้หลายตัว ก็สิบ่ถูกแล้วบ่ สามก็เป็นสามอยู่ดิสองไทยก็เป็นสองไทยยังมาเรียนหนังสือปึกแก
โอ้ผมยังว่าอาราบิกทั่วเทียบอยู่นี่อ๋อ
บ่มันอาราบิกบ้านมึงมาแต่ไส
อืม
ตัวนึงอาราบิกตัวนึงไทยเนาะ
มันไม่ปนอยู่กันละตัว
อื ม
มันนำหลังแล้วอะ
โอ้ตัวนั้นเป็นสอง
สองไทย
อืม เอา
งาม
นี่มันเขียนถือว่าตาปู
น่ะถือต้นบ่ได้ผิดเด้ล่ะ
เนาะ
แม่นอยู่บ่
แม่นบ่จ้ะให้ปู่เขียนให้ดีกว่า
มึงขึ้น แต่มึงเขียนมันยังบ่ถูกแล้ว
โดนกล้องเดี๋ยวนะ
ปู่เขียน
บ่เอากระดาษให้ปู่เขียนโลดเฮาค่อยมาลอกเอาก็ได้
นั่นล่ะ
ฮะ
เดี๋ยวนะ
สูงแล้วบ่
เอา
แม่นบ่ล่ะ
ปู่เขียนให้หนูดีกว่า
เอ้ามันลุกทันเวลาแท้ว่าโอ้
เอาฟังคำอธิบายมัน
บ่ <laughs> ย่างไปว่าหันก็จังต้องรับนี่ซื่อ
เอา
ไปรับ เออเขารอเวลากาแฟอยู่
ปู่กำลังจัดเรียงให้
โอ้ รับ
ปู่เขียนให้คือบางนึงแล้วยังสิถูก
นี่ได้เงิน
ถูกต้องมันบ่
750หรือ950เนาะปู่เอ้ย
เออ
751
751
อืม
บ่
นะปู่ว่าสองกับสองนำหมดเท่าก็ได้ปู่เพิ่นเอาอยู่ตลอด
เดี๋ยวไปจะไปเอาสองแล้ว
ปู่จะเขียนให้คือ
บัดนี้เบิ่งปู่เขียนบาดนี่ พอให้พี่น้องเห็นแล้วเด้อตอนนี้เด้อบาดนี้มาเบิ่งปู่เขียนบาด
ปู่จะเขียนให้
เอาขึ้นให้
สิตรงเป้าหมายที่เฮาเดียวเห็นบ่ฮะ
เอาขึ้นให้ยายน้อย
บ่
ฉันออกตัวมึงเขียนก็ให้ได้เงินตัวซับให้มันเป็น มึงเขียนตัวยังว่างหันมึงฉีกออกสองใบ
หนูเขียนคือปู่ โอ้
เขียน
คือกูได้ยังไหนคนละตัว
คืออยู่คือสลับ
แต่ว่าตัวตรงมันไป571ขันมันหันตีกลับมันก็เป็น751
โอ้ เอาใบนี้เมียนั่งก่อนก่อน
มันเป็นเลขตัวเดียวกันถ้าทุกแปลพิจารณานี่ได้ทุกก็ได้ลังสามตัวไปเลย
หือ
ปู่ว่าหยังกง
มานี่กับมึงปึกเอามา
นั่นเห็นว่าปู่เขียนปึกจ้ะปู่
ปึกอีหลีล่ะปู่เอ้ย
โอ้ยแปลพิจารณากูก็บ่ได้ทุกที่ถือจังในเลข เขียนแม่มันให้มันสามตัวแล้วพวกมันปึก
สาธุ
อันนี้เตกสามตัวรถบ่ปู่บ่
ให้ถือสามตัวได้หมด
บ่ถูกใจกูเว้ยตัวเดียวกันถ้าซับเป็น
ที่แดงนี่เขียน571
เขาบ่กินว่ะ
ปู่บอกว่าไว้สิเขียนให้ถือสามตัวตรงๆปู่ก็เลยให้แบบนี้เลย
บ่กินตัวล้น
ปู่แปลงบ่เป็นเลย
วันนี้มีฝันบ่ปู่ฝันคือสุงวดบ่คือยังปู่เว้าสู่ฟังงวดก่อนวันนี้มีฝันบ่
ที่แม่กับลูกมาสองคน
ก็บอกให้ฟังแล้วเนี่ยเขียนให้แล้วเดี๋ยวมึงถามหยังกูอีก
บ่ว่าเพิ่นว่าฝันปู่หว่าอยากฟังฝันซื่อๆดอกความหมายก็ได้เลขได้อยู่แล้วล่ะ
มันถูกแล้วกูเลยไม่อยากเว้า
บ่ โอ้เออเอาซั่น
อันเอาเว้าง่ายๆ เด็กน้อยห้าคน
เด็กน้อยห้าคน
มานำผู้ชายแต่ว่าบ่เฒ่า เขาสิแวะมาขอกินข้าวน้ำปูนั่นแหละ
ครับ
ผู้หญิงบ่
เด็กน้อยหาคนมา
ยังไงผู้หญิงบ่
นำผู้ชาย
เด็กน้อยแม่เฒ่าๆรุ่นแล่นน้ำพ่อน้ำแม่ได้นี่แหละก็ซ้ำลูกโตนั่นแหละแต่ว่าเขามาน้ำกันนี่หาผู้ชายย่างออกหน้าเขา
อืม อืมเด็กน้อยห้าคน
อืม
อืม
51
มีผู้ชายย่างออกหน้า
51
บ้านเฮาก็สิยังโตย่างน้ำออกหน้าเขาไปจังซี่แหมมีเด็กน้อยนำก้นไปอีก5คน
ครับครับ ครับ <laughs> เอ้า
ปูหัว
ปู่ฤาษีหัวแล้วบัดนี้
ฮู้แล้วบ่เว้าให้ฟังบัดนี้
เออ
แบบพิจารณาได้ไป
ถูกใจแล้วบัดนี้
พี่ได้เงินแล้วบ่คำแพงอีพอ
อืม
ปีนี้ นาคห้าหัว
ครับ
นี่
เขาเล่นน้ำ คู่กับ7หัว
อืม
นาคห้าหัวเล่นน้ำคู่กับนาคเจ็ดหัว
571 571คือเก่า
ก็นั่นเด้ ปู่ก็ให้แล้ว
คือเก่า
อืมปู่เขียนให้แล้ว
น้ำเล่นน้ำ
เลขก็ได้
เออ
นาคเล่นน้ำ พอที่บอกให้ฟัง3เทื่อแล้วต้องสูได้พิจารณาเอาข้อน่ะ นาคเล่นน้ำ มี5หัวกับ7หัวเล่นอยู่น้ำกัน มันเล่นอยู่ล่าง
ฟังแต่ว่านาคเนี่ยมันหยัง
น่ะ
เล่นอยู่ทางล่าง
มันบ่เล่นอยู่สูง
อืม
อยู่ล่าง
มันคือสามตัววะมันคือเหรียญอยู่รางเนาะ
เนาะ
เอ้า ก็ยังบอกแล้วปู่บ่ได้บอกตรงๆนี่ปู่ยังว่าอยู่นั่นเด้เห็นบ่ปู่ก็ยังเว้าแต่ที่แรกที่เฮามานั่งแล้ว
แม่น
ก็ตัดเอาตัว
อืม อืมปู่บ่ได้บอกว่าสิ นั่นนี่เห็นบ่เรา
51
สรุปแล้วสุยัง
ว่าที่จริงเราสิบอกว่า8งวดบางหนึ่งหั่นน่ะ เออเราก็ยังบังไว้เราก็ยังว่าอยู่
เอา งวดนี้กูบ่บังกูก็เว้าสู่ฟังมึนๆล่ะ
วันนี้บ่บังให้สามตัวเลยบ่
อันอยู่ล่างก็75กับ51ตัว
อืม
อืมก็สิพิจารณาเอาจักหน่อยเราให้อีกเดะนี่
ก็ปู่วางซั่นเนาะ
เอา
เอาสู้
ให้กันศูนย์
อยู่ในนี่สู้ได้แล้วแหม
อยู่ในนี่ล่ะ
สู้ได้แล้วกูก็แปลพิจารณาให้สู้ฟังบ่ <coughs> นาค นะ ที่จริงมันมีตัวเดียวแต่ว่ามันหังมี5หัว อยู่น้ำกันกับ7หัว
โอ้คือนาคตัวเดียวผมก็ยังเข้าใจว่านาคคนละตัวอยู่คือ
มันเล่นน้ำ
ในตัวเดียวหั่นน่ะมีทั้งห้าหัวทั้งเจ็ดหัว
ร้านเล่นน้ำอยู่ร้าน
อืมตัวเดียวนี่นาคน่ะ
เข้าใจแล้วอืม
อืม
ตัวหนึ่งหาตัวหนึ่งเจ็ด
หาหนึ่งตัวอืม
ครับ
เข้าใจเหตุผลมันไปบัด
ชัดเจน
เข้าใจแล้วค่ะ
อืม
ชัดเจนชัดเจนบัดนี้
ก็คือคำหมายปูแปลให้ฟังชัดๆกันแล้ว นาคตัวหนึ่งน่ะมันมี5หัว แล้วก็7หัว นาคตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งน้ำตัวเดียว
นาคตัวหนึ่งนาคตัวหนึ่ง
นาคตัวหนึ่งน่ะมันมี5หัวกับ7หัวมันอยู่บน
เขาแล้วหันคือเก่า
โอ้ห้าหัวกับเจ็ดหัวมันอยู่บน
สิไปไสก็บ่ม่อมนั่น
บ่ม่อมนี่หรอก
บ่ม่อมนั่น
อืม
อยู่ในนี่ละ
571เนาะ
อืมกับเด็กน้อย
เด็กน้อยก็หนึ่งคือเก่า
ห้าคน
อืม
หาก็หาอยู่แล้ว
มีผู้ใหญ่ย่างนำหน้าผู้หนึ่งผู้ชาย
ผู้ชายก็หาหาหนึ่งคือเก่า
อืมหาหนึ่ง
อืม อืม
เขาแล้ว
สองกัน เอา
บ่แม่นเตะ เด็กน้อยย่างนำผู้ชายน่ะ บ้านเฮาก็พ่อลูกพ่อเมียน่ะบ่ถือว่าเฒ่า
เด็กน้อยยัง
ย่างออกหน้าเขามันมีผู้หนึ่ง แต่เด็กน้อยย่างนำก้นน่ะมันมี5ค น
อืม
อยู่ในหันละ
เดี๋ยวจะสูที่พิจารณา
เอา
วางไหนนาง
อย่าห้องโอ้เด้องวดนี้
มึงสิใส่กระเป๋าไว้อีกบ่
บ่ใช่บ่ซื้อไว้เลยปู่
งวดนี้ห้ามห้องโอ้อีกเด้อ
ห้องมึงก็ได้ห้องอีหลีเนี่ยแหล้วบ่ได้ห้องอีหลีละเลขกู
เอาได้3ตัวแล้วนั่นน่ะ
มันถึกแล้วกูหันให้มึงแล้ว
นั่นเห็นบ่ หันให้แล้ว เอาคักๆโลด มาปูงอน
เอาเลขมันมาเท่านั้นนึงเนาะเหรอเลขบ่หลายอย่างนี้ล่ะ
โอ้ยซ้ำนี่มันเลขบ่หลายปู่มันซ้ำนี่เนี่ยสบายสบายเลยเลขน่ะ แต่ตั้ง
แต่ว่าเลขนี่ตัวนี้กับตัวนี้มันก็อันเดียวกัน เพียงแต่ว่าสลับให้มันลงโต
อาจจะ สับตำแหน่งเนาะปู่เนาะ
อืมสลับ
มันก็เลยเป็นเลขสองประตู พอเข้าใจบ่อีนาง
ค่ะเข้าใจแล้วค่ะปู่
ยืมปากกาด้วยคันปึก
อืม
เอาของมึงมันหน่อยเอาของกูดีกว่า
ของปู่แจ้งชัดเจนบ่ปู่
ของมึงมันกระจอก
เอาใส่ละเออเอาปู่เขียน
นี่
วงกลมให้พร้อมบาดนี้เอา
วงให้พร้อมเลย
เป็นได
บาดนี้ยับขึ้นมาจังหน่อยบาด
ว่าเราเปิด
เนี่ยจะชูกูจะกินก๋วยเตี๋ยวกูแล้ว
เออ เอาปู่สิกินก๋วยเตี๋ยวแล้วถือแล้วเลขนะเอาบาดนี้
ถูกแล้ว
บอกกันเอาบัด
เอาซ้ำนี่ล่ะ FC เอ้ย
บ่ไม่น่าบอกพวกสูดอกถ้าบ่เข้าใจก็เศร้าเรียนโลด กูบอกบ่คือหมู่ เพราะว่ากูบ่เป็นคนซื้อเลข กินก๋วยเตี๋ยว